สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปวิดีโอคลิปนี้ เราจะมาส่องชีวิตของคุณ อันใกล้กับชีวิตของมือที่สามนะคะเร็วๆนี้ ชีวิตใครดีกว่ากันนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์เรามาดูนะคะ พลังงานของคุณและคณะราศีของคุณและมือที่สาม ความสัมพันธ์ รักสามเศร้า third party นะคะ หรือว่านะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์ได้เนาะ Libra ราศีตุลธาตุลม Virgo ราศีกันย์ธาตุดิน Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน เนปจูนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาราศีเมษราศีพิจิก จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส ราชธนามีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็ Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2-3คนมี7 17 68 10 24 8และก็21นะคะ เรามาดูชีวิตปัจจุบันของคุณก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไร ชีวิตปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้ นี่คือเรื่องราวชีวิตปัจจุบันของคุณตอนนี้เวลานี้ สี่เหรียญนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ ที่เราอะ เหมือนผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวนะชีวิตครอบครัวไม่สมบูรณ์แบบ ครอบครัวแตกแยกหรือว่านะพลังงานของ เราเนี่ยเหมือนถูกมือที่สามแย่งชิงคนรักของเราไปแล้วก็ขาดนะคู่ครองคนรัก ขาดผู้นำในชีวิตนะคะ แม้เราจะพยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุขนะกับปัจจุบัน กับสิ่งที่เป็นอยู่ก็ตามแต่ แต่ปัญหานะการเงินนะ ความคล่อง หรือว่าความทุกข์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะต้องยอมรับ ความล้มเหลวความผิดพลาดนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิบากกรรมเก่าก็ได้ แต่ไม่เป็นไรนะดูพลังงานของคุณเนี่ย คือคุณก็อาจจะมีช่องทาง ลู่ทางในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ในอนาคตข้างหน้าอันใกล้และก็มีโอกาสดีๆที่จะได้รับโชคลาภและความสำเร็จ มาจากบุตรบริวารของคุณ นะมาจากลูกหลานของคุณนะซึ่งจะคอยดูแล อุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะให้มีเงินมีกินมีใช้และมีความสุข คุณจะเหมือนกับว่าไม่เหนื่อยนะไม่ต้องพยายามไม่ เหมือนกับว่าจิตใจจะดีขึ้น นะคะจะใจเย็นมากขึ้นจะมีความสุขมากขึ้น จะไม่เครียดจะไม่ปวดหัว นะคะ คุณจะมีความรัก หรือว่าได้รับความรักจากคนในครอบครัวจากลูกจากหลานนะคอยที่จะปกป้องดูแลคุณ นะคะ ในเรื่องของการเงินด้วย support ช่วยเหลือสิ่งต่างๆให้กับคุณคุณไม่ต้องกลัว หรือถ้าหากคุณไม่มีลูก นะคะไม่มีใครเลยแต่คุณก็จะได้รับ โอกาสดีๆในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน ช่องทาง แล้วก็รายได้ความสำเร็จ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะไม่เครียดจะไม่ปวดหัวคนโสดจะมีโอกาสพบเจอคู่รักคนรักคนที่ใช่ นะคะคนที่เหมาะสม คู่ควรกับคุณแน่นอน นะพลังงานของคุณจะสามารถที่จะลืมปัญหาลืมเรื่องราวในอดีตความทุกข์ในอดีตได้นะไม่ต้องกลัวความลำบาก ไม่ต้องกลัวความทุกข์ยากนะคะไม่มีสามีไม่มีคนรักตอนนี้ชีวิตของคุณอาจจะดีกว่าเมื่อก่อนก็ได้นะนี่คือพลังงานของคุณ ส่วนพลังงานของมือที่สามเรามาดูกัน ชีวิตของมือที่สามเมื่อได้คนรักของคุณไปแล้ว ชีวิตของเขาปัจจุบันนี้ พบเจอกับสิ่งใดปัจจุบันนี้ชีวิตของมือที่สาม คนที่ได้คนรักของคุณไป ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรนะคะ หกดาบ เขาต้องคอย ประคบประหงมนะคะประคบประหงม ดูแลความรักนะคะที่เขาได้ไปเนี่ย ต้องเปย์ต้องให้นะต้องปฏิบัติพัดวี นะเอาอกเอาใจ นะคะจากที่เขาเคยแบบกินหรูอยู่สบายนะ แต่ปัจจุบันเนี้ยนะคะทำงานหนัก นะเอาอกเอาใจคนรักของคุณ ปฏิบัติพัดวีดูแล นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะที่เอาอกเอาใจมือที่สาม เปย์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อฟังคำพูดนะคะคำสั่งคำบอกเล่า ของมือที่สามหรือว่ามือที่สามเชื่อฟังคำพูด ของสามีคนรักของคุณนะดูแลเหนื่อยลำบาก นะคะ ปกติเนี่ยคือแบบ เป็นสาวโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอยู่ดีๆไม่ชอบนะคะ กินหรูอยู่สบายไม่ชอบ ปัจจุบันนี้นะคะต้องปฏิบัติพัดวีคนรักของคุณ เหนื่อยนะเห็นไหม10คทาเนี่ยเหนื่อยรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบคือดุ นะคะ ดูเป็นคนจริงจังดูเป็นคนเครียดดูเป็นคนขึงขังดูเบ้าตาดำปีเลยนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเอาอกเอาใจกลัวแต่ว่าคนของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณหรือว่านอกใจเขาเครียดกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ นะคะเหมือนจะได้รับความชัดเจน เหมือนจะถูกเลือกแล้วนะว่าเป็นคนรักว่าเป็นคนที่ใช่แล้ว แต่ก็กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่ดีแหละเครียดในความสัมพันธ์ นะคะต้องพยายามที่จะโอนอ่อนผ่อนตามปากหวาน นะคะเอาอกเอาใจโอ้ยสารพัดอย่างให้คนรักของคุณเนี่ย รักแล้วก็เมตตา นะไม่ นอกลู่นอกทาง นะไม่ไปมองคนอื่นอย่างเงี้ยดูสินะคะ คือแบบเหมือนกับว่า คิดวางแผนคิดในเรื่องของการที่ ทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าชัดเจนอะนะจดทะเบียนสมรสแต่งงานหรือว่าประกาศบอกคนอื่น นะเหมือนมีหน้ามีตาทางสังคมแหละ แต่ชีวิตไม่มีความสุข นะเหมือนอมทุกข์อะเหมือนกลัวอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ นะทั้งเหนื่อยสารพัดเลย ตอนนี้ก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเอง <laughs> ดูแลความสวยความงามของตัวเองด้วยซ้ำนะ กลัวแต่จะอ้วนกลัวแต่จะหน้าดำหน้าเหี่ยวนะคะแต่ก็ไม่มีเวลาที่จะทาครีมแต่งเนื้อแต่งตัวสวยเหมือนตอนอยู่คนเดียวนะคะมาดูกัน อนาคตอันใกล้ของคุณชีวิตของคุณนะคะ กับมือที่สามชีวิตใครจะมีความสุขนะคะกว่ากัน ซ้ายมือจะเป็นของคุณนะคะขวามือจะเป็นของมือที่สาม เดี๋ยวเรามาอ่าน พลังงานของมือที่สามก่อนแล้วกันเนาะพลังงานของคุณเอาไว้ทีหลังนะคะ ชีวิตของมือที่สาม เป็นอย่างไร โอ้โหมีเงินก็ไม่เหลือแล้วนะคะมีเงินมีทองมีอาชีพการงานที่สร้างรายได้ นะที่มันเหมือนกับว่าจะต้องนำไปซื้อข้าวของ นะคะไปเสริมสวยไปแต่งเนื้อแต่งตัวไปซื้อเสื้อผ้าดีๆไปฉีดโบท็อกซ์นะคะไปศัลยกรรมไปดึงหน้าไม่เหลือเงินแล้ว นะไม่เหลืออาชีพมัวแต่เอาเงินไปปฏิบัติพัดวีคนของคุณ จนไม่มีเวลานะคะก็กลัวแต่ว่า นะคนของคุณเนี่ยจะเจ้าชู้นะคะมีแต่เวลาที่เอาอกเอาใจคนของคุณดูแล นะคะเอาไปลงทุนหมด หรือว่าอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้นะคะที่เหมือนกับว่าจะต้องไปเปย์ไปให้มือที่สามนะจนเงินหมดไปลงทุนกับความรักจนหมดนะคะท้ายที่สุดแล้ว ความรัก เหมือนมันจะ กำลังที่จะพังนะ The Tower เกิดขึ้นแล้วความรักของเขาสองคนเนี่ยจากที่เคยรักกันหวานชื่น ปานจะดูดดื่มกลืนกินนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เวลานี้กำลังรอคอยในเรื่องของการสิ้นสุด วิบากกรรมชะตากรรมชีวิต Devil ขึ้นมาขยาย Death กลับหัวก็แสดงว่าความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วหรือว่าความรู้สึกมันจบไปแล้ว ความผูกพันอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจบไปแล้ว มันหลงเหลือเพียงแค่ในเรื่องของสายใยบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นธุรกิจการงานที่เชื่อมโยงกันอาจจะเป็นลูกที่มีด้วยกัน หรือว่าอาจจะเป็นความผูกพันความเสียดายบางสิ่งบางอย่าง ที่ผูกมัดเขาสองคนไว้ณตอนนี้เวลานี้ นะคะชีวิตของมือที่สามกับคนของคุณ น่าที่จะไม่หลงเหลือเยื่อใย ดีๆนะที่มีต่อกันแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เวลานี้คือต่างคนก็ต่างทำภารกิจของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองในเรื่องของการงานในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของการที่แบบจะช่วยเหลือจุนเจือกันการเงิน หรือว่านะคะยังมีความกลัวในเรื่องของวิบากกรรมอยู่นะคะไม่นอกลู่ไม่นอกทางนะไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจแต่ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้กินแล้วนะคะมันเป็นประมาณที่แบบว่าต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่า นะคะผูกพันกันมาแต่งงานด้วยกันนะคะพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะรู้เห็น รู้จักหรือว่าสังคมรู้จักอะไรเงี้ยด้วยความถูกต้องอ่ะด้วยความกลัวผิดศีลธรรม นะกลัวที่แบบจะทิ้งกันไปแล้วคือทิ้งลูกนะแล้วลูกจะอยู่กับใคร นะคะก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องประคับประคองกันไปก่อน แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้มีความรู้สึกหลงเหลือ นะคะผูกพันกันเลยในเรื่องของความพิศวาสนะคะเพราะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบอาจจะแอบไปจิจะอีอะ ไปพิศวาสกับคนอื่นแล้วไปคุยกับคนอื่นแล้วนะคะ และมือที่สาม กำลังจะเฝ้ามองกับความสัมพันธ์อนาคตข้างหน้า อันใกล้นี้ นะคะอีกไม่กี่เดือนไม่กี่ปีจะมีใครคนใดคนหนึ่งมีการ take action ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกับการที่แบบเหมือนอยากจะบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้แล้วฉันไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรแล้วนะคะอยากจะไปเริ่มต้นใหม่แล้ว อยากจะมีครอบครัวใหม่อยากจะมีความรักใหม่แล้วมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไปเปิดใจไปคบไปคุยนะคะกับหนุ่มน้อยสาวน้อยความรักใหม่ที่มันตื่นเต้นเร้าใจ นะที่มันเหมือนกับว่าคือ อาจจะเป็นมือที่สามก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ที่แบบเหมือนไปจี้จะไปอีอะไปสร้างความตื่นเต้นเร้าใจกับความสัมพันธ์อื่นนะคะแอบแซบ นะเป็นพลังงานของคนที่ไปแอบแซบกับคนทางไกลนะไปรู้สึกดีไปรู้สึกใช่ นะไปรู้สึกหวือหวาตื่นเต้นเร้าใจไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรต่อกัน นะคะแล้วก็พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งที่รู้สึก เหมือน เสียดายความสัมพันธ์ในอดีตนะคะอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้ที่คิดถึงคุณแล้วก็เสียดายที่ทิ้งคุณมาทั้งๆที่คุณเป็นความสุขของเขา แต่นะคะเขายังไม่หมดในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรม นะกับมือที่สามอยู่ นะคะก็เลยทำให้เขาเหมือนกับว่า เหมือนยังไม่กล้าพอที่จะไปเริ่มต้นใหม่และมือที่สามก็เช่นกัน แม้จะแอบแซบอยู่นะคะแม้จะมีความสุขนะคะแต่เขาก็ยังมีความหวาดกลัวที่ว่า คนของคุณเนี่ย จะจับได้ นะคะ จะจับผิดความสัมพันธ์ที่เขาเหมือนไปแอบแซบอะนะคะแต่ยังไงมันก็ต้องรู้ยังไงมันก็ต้องสิ้นสุดกันอยู่ดีเพราะว่านะมันหมดในเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมแล้ว ฉะนั้นชีวิตรักของมือที่สามกับคนของคุณณตอนนี้เวลานี้ แม้จะยังเหมือนกับไปไปมามานะในความสัมพันธ์อยู่แม้ยังแสดงออกว่ายังรักกันอยู่แต่ภายในใจของคนสองคน คือมันเดินไปจากกันแล้วอะนะมันรู้ดีอยู่แก่ใจว่า เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของเขา เขาไม่ได้หลงเหลือความรักที่มีต่อกันแล้วเขาไม่ใช่คนของใจของกันแล้วในปัจจุบันนี้และเขากำลังที่จะตัดสินใจสิ้นสุดวิบากกรรมความรักแล้วนะคะคือเหมือนกับว่ามือที่สามอาจจะเจอคนรักใหม่หรือว่าคนของคุณอาจจะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ก็ได้นี่คือเรื่องราวของมือที่สามนะ ในอนาคตอันใกล้นี้ระหว่างคนรักของคุณนะคะ กำลังจะจบลงแล้วและมาดูชีวิตของคุณบ้าง ชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่ต้องเครียด นะคุณจะได้พบเจอ คนที่จะมา ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณ นะมีคนมาติดต่อมาพูดมาคุยมาแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่มันเหมือนกับว่าเป็นปมคาใจเป็นปัญหาคาใจ นะคะมาเริ่มต้นใหม่นะหรือว่ามาช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของการงาน นะมาดูแลคุณในเรื่องของการเงิน มาส่งเสริมสนับสนุนคุณ นะมาช่วยให้คุณเหมือนกับว่าจากที่มีความลังเลไม่กล้าตัดสินใจนะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง แม้คุณจะต้องเหมือนกับเหนื่อย นะกับการที่จะต้อง มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างในอาชีพการงานของคุณ แต่ตัวของคุณเนี่ยจะมีผู้ที่มาชี้แนะแนวทางให้กับคุณนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงาน และชีวิตของคุณอนาคตอันใกล้ คุณเป็นผู้หญิง9เหรียญนะพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าหนุ่มโสดสาวโสดที่เหมือนกับว่า อะไรที่ทำให้คุณ เหนื่อย หรือว่า ทำให้คุณ ป่วยนะไม่มีความสุขไม่สบายกายไม่สบายใจโรคภัยไข้เจ็บต่างๆความทุกข์ในใจต่างๆ จะมาลายหายสิ้นไป แล้วก็นะสิ่งใดที่มันไม่เหมาะสมมันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้องมันไม่คู่ควรกับคุณ คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะคุณจะสามารถที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจอย่างชัดเจนในการที่ ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าความดีของคุณสิ่งดีงามในตัวของคุณสิ่งที่คุณทำนะมันจะเหมือนกลับมาตอบสนองคุณนะให้ The High Priestess in Reverse กลับหัวเนี่ย มันเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกทำลายชื่อเสียงหรือว่าถูกมองในแง่ร้ายความจริงจะปรากฏนะสิ่งดีงามบุญกุศลที่คุณทำจะกลับมานะสนับสนุนนะเปิดโปงความจริงเปิดเผยความดีที่คุณมีนะชีวิตของคุณต่อจากนี้นะถ้าหาก ไม่ว่าจะเป็น ความสำเร็จ ในเรื่องของการที่คุณคาดหวังนะสิ่งต่างๆอย่างเช่นบ้านทรัพย์สมบัติเงินทอง อะไรที่นะคุณ คิดหวังอยากจะได้ นะคะ คุณต้องพยายามที่จะเหมือนวางแผนหรือว่าเก็บหอมรอมริบนะคะ แล้วก็ลงทุนทำธุรกิจการงานของคุณต่อไปคุณจะได้รับความสุขหรือว่าคุณจะได้รับความสำเร็จแน่ๆ นะคุณต้องเหมือนกับว่าลงทุนเองทำเอง นะคะแล้วระยะเวลาอันใกล้นี้คุณจะได้รับ ความสำเร็จ อะไรที่เคยเป็นของคุณ อาจจะเป็นคนรักเก่าสามีเก่าแฟนเก่านะบ้านทรัพย์สมบัติเงินทอง ความมั่นคงในชีวิตที่มันคู่ควรที่จะเป็นของคุณชื่อเสียงความสำเร็จมันจะกลับมานะจากที่คุณอาจจะเคยถูกนะผู้คนใส่ร้ายป้ายสีหรือว่าขัดขวาง นะในเรื่องของความสำเร็จเนี่ย ต่อไปนี้สิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำไปนะคะไม่มีใครที่จะสามารถจะขัดขวางคุณได้ คุณอาจที่จะได้รับ ความสุขความสำเร็จนะคะคุณจะมีโชคลาภมีโอกาสดีๆนะคะหรือว่าคนโสดก็จะได้เจอคู่รักคนรักที่คู่ควร และก็เหมาะสมกับคุณมาสร้างครอบครัว นะคุณจะได้เจอคนรักใหม่ คนนั้นนะคะเป็นคู่รักของคุณซึ่งพรหมลิขิตจัดสรรให้มาเจอ นะคะหรือว่ากลับมาคู่กันกลับมาเคียงคู่กันนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตของคุณต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะจะมีแต่สิ่งดีๆ จะมีแต่โอกาสดีๆจะมีแต่ความสำเร็จจะมี แต่ความร่ำรวย นะคนที่คุณเหมือนกับว่า คิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะไม่ได้ แต่มันจะได้ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณกับความรัก นะกับคู่รักใครที่ไปขอคู่ นะไปขอคนรักขอให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะเซนส์ของคุณจะบอกเลยนะคะว่าคุณเนี่ย กำลังที่จะได้รับความรักที่ดีแน่นอน นี่คือพลังงานของคุณ ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆแน่นอน ชีวิตของคุณจะแตกต่างจากชีวิตของมือที่3ในขณะที่มือที่3เนี่ยชีวิตจะล้มเหลวผิดพลาด นะแต่คุณกลับเป็นคนที่จะได้รับโอกาสและความสำเร็จ มีแต่สิ่งดีๆและมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ขอให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาในความรักนะในสิ่งดีงามที่คุณทำนะนี่คือความแตกต่างนะชีวิตของคุณอนาคตอันใกล้ระหว่างคุณกับมือที่3รับเอาพลังงานด้วยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ